ช่วงที่2สนับสนุนโดยน้ำดื่มสิงห์ เครื่องปรับอากาศไดกินอินเวอร์เตอร์ โอ้โหมาถึงแล้ว
ค่ะ
ตลาดพรานนกนะคุณนาย
ใช่ค่ะ
คึกคักจังเลยค่ะ
ค่ะช่วงบ่ายๆนี้จะคึกคักแน่นมากค่ะค่ะ
ยิ่งคึกคักยิ่งบ่ายยิ่งคึกคักเหรอคะ
มีของให้ซื้อมากมายเลยค่ะ
คุณนายมาตลาดนี้บ่อยแค่ไหนคะ
อ๋อมาตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะเพราะว่าอยู่บ้านอยู่แถวนี้ค่ะ
ทำไมเลย อ๋อก็ใกล้บ้านค่ะ
ค่ะค่ะใกล้บ้าน
ก็มาจ่ายตลาดเองด้วยใช่ไหมคะคุณนายคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ฉะนั้นนะคะไปเที่ยวตลาดพรานนกกันค่ะเชิญคุณนายนำจ่ายตลาดค่ะ
ค่ะเชิญค่ะ
เข้ามาด้านในตลาดหน่อยค่ะคุณนายจะซื้ออะไรต่อไปคะ
ค่ะ เมนูของเรานะคะต้มเต้าหู้ยี้เนี่ยนะคะเราใส่ลูกชิ้นหมูค่ะ
ค่ะ ค่ะ เอาประกอบเข้าไปด้วยค่ะคือลูกชิ้นหมูนะคะ
ค่ะ ค่ะลูกชิ้นหมู
ใส่ถุงเดียวค่ะใส่ในนี้เลยค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวถัดไปเราไปดู เต้าหู้พวง
เต้าหู้พวง
ค่ะ กลิ่นดีไหมคะเนี่ย
เดี๋ยวดมก่อนต้องดูตรวจเช็คนิดนึงเหรอคะ
พวงเท่าไหร่นะคะ
20ค่ะ
ขอพวงนึงค่ะ
อ๋อก็คือเต้าหู้ทอดนั่นเอง แล้วร้อยเป็นพวงเสร็จจากเต้าหู้พวงแล้วอะไรต่อคะคุณนายคะ
ไปซื้อกุ้งกันค่ะ
โอ้โห ปลาตัวเบ้อเร่อเลยปลาอะไรคะคุณ
ปลาเก๋าครับ
ปลาเก๋า อันนี้เก๋าสุดๆไปเลย
ปลาเก๋า
เพราะว่าใหญ่มาก ปลาเก๋าตัวเบ้อเร่ออย่างนี้ขายยังไงคะ
อันนี้โล220ครับ
โล220แล้วตัวนึงกี่โลคะคุณ
ตัวนี้ประมาณ8 โลครับ
โอ้อันนี้ก็เอาไปนึ่งซีอิ๊วอะเนาะคุณเนาะกินคนเดียว
อ๋อไม่ต้องตัวเล็กแล้วครับ
ตัวเล็ก ตายแล้ว
น่ารัก
ดูแลดีดี คุณมีแฟนหรือยังอ่ะ
อ๋อมีแล้วครับ
มีแล้วแล้วก็แบบ
เขาอยู่ใกล้ครับถ้าเกิดอยู่ไกลจะบอกว่าไม่มี
อ๋อ ขอบคุณนะคุณขอบคุณจ้า ตลาดนี้เลิศจังเลยค่ะคุณนายมีของทุกอย่างแล้วก็
ค่ะ เพราะใกล้มหาชัยค่ะ
ใกล้มหาชัยด้วย
ค่ะขนส่งก็สะดวกค่ะ
พ่อค้าแม่ขายก็น่ารักใจดียิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ อันนี้กุ้งทั้งร้านเลยค่ะคุณนาย
ค่ะ
แวะร้านนี้เลยดีไหมคะ
ได้ค่ะ โอ
โอ้โห้ มีกุ้งหลายแบบตาแตกเลยนะคุณพี่ และในอันนี้ค่ะเวลาเราจะเลือกไปทำแป้งว่าค่ะคุณนายเราต้องเอาไปทำอะไรก่อนนะคะ
เอาไปย่างค่ะย่างเผาก่อน
ย่างเผาก่อน
เปลือกแข็ง
เขาเลือกเปลือกแข็ง
มันได้แกะไม่ยาก
งั้นมีแบบที่สดสุดๆไหมคะ
มีกุ้งเป็นนะคะ
เหรอคะ
กุ้งเป็น
เอาแล้วใช้สดๆเอาไปย่างค่ะค่ะคุณพี่ไม่เอาอะไรตักเหรอคะช้อน
จับเลยค่ะ
แล้วมันไม่หนีบมือเหรอจ๊ะ
ไม่เป็นไรจะจับอยู่ประจำ
คุณพี่บอกว่าถ้าไม่ชวนคุยก็จะไม่โดนหนีบแต่ไม่ชวนคุยก็เลยโดนหนีบ
เดี๋ยวอาตุ๋ยเชิญไปดูนะคะ
ค่ะ
ร้านนี้อร่อยมากค่ะผัดไทยหอยทอดค่ะ
ขึ้นชื่อลือเรื่องนะคะ
ขึ้นชื่อของตลาดพรานนกเลยค่ะ
โอ้กระทะเบ้อเร่อ สวัสดีคุณพี่ ของขึ้นชื่อตลาดพันนกนะคะ
ค่ะ
คุณนายบอกว่าใช้เตาถ่านด้วย
ใช่ค่ะ
นี่ไง ผัดไทยยังใช้เตาถ่านอยู่เลยคุณพี่ทำไมไม่ใช้เตาแก๊สล่ะ
รู้สึกว่าทำกับข้าวนั้นจะอร่อยกว่าเตาแก๊สอะค่ะ
ถึงว่าเนี่ยสิเขาละประณีตละเมียดละไมอย่างนี้นะคะของเขาก็เลยอร่อยขึ้นชื่อขายมา30 ปีขายมาตั้งแต่รุ่นคุณแม่ ตะหลิวเตาเตานี่ตั้งแต่คุณแม่หมดเลย
เหมือนเดิมค่ะค่ะ
แล้วนี่จะบอกให้
ค่ะ
ไข่นี่ก็ต้องการรุ่นคุณแม่ ของเขาสดใหม่เขาถึงได้อร่อยใช่ไหมคะแต่ว่าอุปกรณ์เนี่ยเขาเก๋าถ้างั้นสูตรพิเศษต้องลองนะคุณนายค่ะ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปรอแล้วไปทานเลยนะคะคุณนายค่ะ
ดีค่ะโอ้น่าทาน
ผัดไทยและหอยทอดเสร็จแล้วเหรอคะ
ค่ะ
แป๊บเดียวมากเลยคุณพี่
ค่ะ เดียวค่ะเตาถ่านจะอร่อยกว่า
ขนาดเตาถ่าน แต่อร่อยแล้วก็ไม่นานด้วยอุ้ยทานร่วมกับ
ทานค่ะน่าทานค่ะมีผักสดค่ะ
หอยทอดก็มาแล้วนะคะขอบคุณค่ะคุณพี่เดี๋ยวลองชิมบ้างนะคะ ของขึ้นชื่อนะคะขายมาตั้งแต่รุ่นคุณแม่30 ปีแล้วตลาด พรานนก จริงนะ เส้นเหนียวนุ่มนะคะก่อนอื่นเลย เส้นเหนียวนุ่ม แล้วก็ รสชาติแบบนี้เขาเรียกว่าเปรี้ยวหวานลงตัวนะคะ
ค่ะค่ะ
คุณผู้ชมต้องมาลองเองนะคะแต่คุณนายนะคะไม่รอแล้วค่ะชิมคำที่สองแล้วค่ะ อร่อยค่ะ งั้นขอตามเลยนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ อร่อยจริงๆเลยค่ะ
โอ้อาตุยอย่าเพิ่งทานเยอะนะคะ นะคะรอทานฝีมือพี่บ้าง
ไหวค่ะ
โอ้ดีค่ะดีค่ะ
ค่ะถ้างั้นเดี๋ยวไปไหนต่อคะกลับบ้านเลยไหมคะ
อ๋อยังค่ะพอดีที่บ้านน้ำยาล้างจานหมดค่ะเดี๋ยวแวะซื้อนิดหนึ่งได้ไหมคะ
ได้ค่ะที่นี่ก็มีขายนะคะ
มีค่ะมีค่ะ
ค่ะ สบายค่ะ ถ้าซื้อในตลาดเนี่ยนะคะ
ค่ะเดี๋ยวเราไปซื้อที่ร้านของชำค่ะไม่ต้องไปไกลเลยค่ะที่ตลาดนี้มีทุกอย่างเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อนี่ค่ะน้ำยาล้างจานกลิ่นไม่ติดจานดีค่ะ
ถุงไม่ต้องนะคะ ได้ของครบจริงๆเลยนะคะตลาดพรานนกเนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะได้ทุกอย่างครบแล้วค่ะ
ค่ะ งั้นเข้าครัวกันนะคะช่วงหน้าในคุณนายจ่ายตลาดค่ะ